บุคลิกลักษณะและอุปนิสัยของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนจะเต็มไปด้วยความคิดอ่าน หรือความสามารถเก็บรวบรวมความคิดอ่าน หรือความรู้ทุกประการที่ตนได้สัมผัสได้พบเห็นในชีวิต เอามารวมรวบรวมได้มาก และสามารถที่จะวิเคราะห์วิจัยหาเหตุผลได้เก่งที่สุดและดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เขาเป็นนักวางแผน หาข้อบกพร่องตัดสินใจว่าอะไรผิดอะไรถูก ก็จะได้ประโยชน์อย่างมากที่สุด เพราะความสามารถและความชำนาญของเขาในด้านนี้หาคนจับตัวได้ยากสำหรับการเป็นนักวางแผน เขาจะเป็นอัจฉริยะและมีความสามารถเป็นพิเศษในทางด้านงานศิลปะและงานดนตรีทุกชนิด โดยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่จัดว่าเป็นดาวอันมีอำนาจที่สุดในราศีนี้ จะทำให้คนราศีมีนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องราวกับสังคมและมนุษย์ที่อยู่ในแวดวงของเขา เขาจะไม่สามารถอยู่คนเดียวกินคนเดียวหรือทำงานประเภทเช้าไปเย็นกลับจนกระทั่งตายได้ ตรงกันข้ามเขาจะเข้าไปคลุกอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมและส่วนรวมไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นและการช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าหากเขามีเงินมากๆจนเหลือใช้ อย่าคิดว่าเขาจะเก็บไว้ เพราะมันจะลกหูลกตา เขาจะพยายามใช้มันเพื่อการกุศลและสาธารณกิจอย่างไม่อั้น เพราะฉะนั้น ชาวราศีมีนถ้ามีเงินขึ้นมาในวันใดวันหนึ่ง เขาจะต้องช่วยเหลือโรงพยาบาลมูลนิธิ หรือสาธารณกุศลอย่างเสมอ เฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับงานพยาบาลและการบรรเทาทุกข์ หมดเท่าไหร่เป็นหมด ขอให้เขาได้เกิดความรู้สึกว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นและทำการกุศลเพื่อคนอื่นเป็นพอ ชีวิตของชาวราศีมีนส่วนมากจะประสบความล้มเหลวเพราะเพื่อนฝูงหรือคนอื่น เนื่องมาจากเขาจะไม่ยอมมองคนในแง่ร้าย มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น มีความรักและปรารถนาดีต่อคนอื่นไม่มีทางสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเขาจึงจะไว้ใจทุกคนไม่ว่าจะดีหรือชั่ว แม้แต่จะรู้อยู่เต็มอกว่าชั่วแสนชั่วก็ตาม เขาก็ยังพยายามที่จะโอบอ้อมอารี เหตุนี้เองที่ทำให้เขาถูกเพื่อนและคนอื่นเหล่านี้ทำให้ชีวิตต้องล้มเหลวอยู่ตลอดเวลา หรือถูกต้มตุ๋นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง